สวัสดีครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลาย พระกันมีข้างเดียว องค์พระเส้นสายงดงามสมบูรณ์ ไม่แหว่งไม่ขาด เป็นพระที่เก็บอยู่ในหีบนะฮะ เป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการถู การล้างนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพด้านหน้าเราก็สังเกตได้จากรอยแตกนะฮะ สังเกตได้จากเส้นซุ้มซึ่งมีการเช็ดตัว สังเกตได้จากพื้นผิวนะฮะที่มีปูนงอกขึ้นมา ส่วนด้านหลังจะดูง่ายกว่า เพราะว่ามีรอยปูไต่รอยหนอนด้นปรากฏให้เห็น องค์นี้พุทธศิลป์ชัดเจนในเรื่องของพระยุคปลาย เราจะเห็นพระบาทชัดเจนเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จยุคปลาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศอกแขนค่อนข้างลึกนะฮะ เส้นสังกติตรงนี้คมชัดนะสูง ฐานสิงห์เล็กคมสูงงดงามมาก ฐานล่างหัวฐานด้านขวามีการตัดเฉียงนะครับ เนื้อผ้าออกเป็นสีน้ำตาลเหลืองๆนะครับ ดูด้วยตาเปล่าจากภาพที่ถ่ายด้วยกล้องธรรมดาธรรมดาแบบนี้ เราก็พอที่จะมองเห็นมวลสารบ้างเล็กน้อยนะครับ ประเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันว่าจะมีมวลสารแบบไหนบ้าง ด้านข้างนะฮะ ก็มีรอยปริรอยแยกปรากฏอยู่ บ่งบอกว่าพระองค์นี้น่าจะเป็นการตัดขอบด้วยมือนะครับ พระสมเด็จยุคปลายนะฮะ มีแม่พิมพ์สำเร็จรูปก็มีนะครับ ก็คือกดพิมพ์ลงไป ก็เป็นรูปองค์พระเลย ไม่ต้องมาตัดขอบอีกแล้ว ขอบจะราบเรียบกว่าการตัดขอบด้วยมือนะครับ ฐานล่างสุดเราจะเห็นร่องรอยของการยุบตัวเป็นแนวยาว ก็เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลายนะครับ ฐานสิงห์เล็กคมสูง การนั่งเราจะเห็นพระบาทชัดเจน พระอุระนูนเด่นเป็นสง่า เราเห็นเส้นพระศออ่อนช้อยนะครับ รับกับใบหน้ารับกับคางนะครับ แล้วก็เห็นพระเกศนะอ่อนช้อยเหมือนจะพาดซุ้มออกไป การแกะพิมพ์มีความปราณีตงดงามมาก ด้านนี้เราจะเห็นพระเกศพาดซุ้มออกไปชัดเจนนะครับ เราจะเห็นเส้นพระกัน เราจะเห็นเส้นพระศอค่อนข้างจะสูงนะฮะ สูงจากพื้นคูหานะครับ พระอุระนูนเด่น เห็นความคมของเส้นสังคติซอกแขนลึก เห็นเส้นชายจีวรชัดเจน ฐานล่างสุดเห็นร่องรอยของการยุบตัวชัดเจนนะครับ ขอบด้านนี้นะฮะเราจะเห็นเม็ดมวลสารการสไลด์ของมวลสารนะครับแล้วก็ตามร่องรอยของรอยปีรอยแยกจะมีสีดำของลักฝังติดอยู่ มาดูด้านหลังนะฮะ สีดำๆแบบนี้เป็นสีดำของลักที่หลุดออกไปไม่หมดนะครับ พระองค์ไหนที่มีลักติดอยู่ก็ มั่นใจไว้เลยว่าน่าจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เม็ดนี้เป็นสีขาวนวลแวววาวน่าจะเป็นหินมงคลนะครับ ตรงนี้เป็นรูปด้านหน้านะฮะบริเวณส่วนท้องนะฮะ เนื้อพระเป็นผลึกเหมือนหินอ่อนนะครับผิวพรรณ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ ด้านในของเนื้อพระซ่อนด้วยมวลสาร ตรงนี้นะฮะเป็นว่านนะครับ งดงามมาก ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นคูหานะฮะเราก็ยังเห็นจุดดำจุดแดง นะครับปรากฏให้เห็นเห็นลักเก่าเห็นเศษทาน นะฮะเห็นสีขาว ของผงสมเด็จผงพระพุทธคุณ รูปนี้ชัดเจนนะผงสมเด็จผงพระพุทธคุณ ตรงนี้เป็นลักนะครับ ตรงนี้เป็นดินกำแพง เส้นซุ้มนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ฐานล่างด้านขวาตัดเฉียงนะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ เห็นสีเงินแวววาวของผลึกแคนไซต์ ฐานสิงเล็กคมสูงงดงามมากนะฮะ ด้านล่างก็เห็นร่องรอยของลักที่ยังหลุดไม่หมด แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทับ ตรงนี้เป็นหัวเข่าด้านขวานะฮะตรงนี้เป็นรูปพระบาท หัวเข่าด้านซ้ายเส้นชายจีวร ตรงนี้เป็นแผ่นลักที่ยังหลุดไม่หมดนะครับ พระอุระนูนเด่นงดงามนะฮะเส้นสังกติสูงคมชัดนะครับ ซอกแขนลึก เห็นร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมาเห็นร่องรอยของคราบไข่ความเก่าชัดเจน ถ้าองค์นี้เก็บ ค่อนข้างดีนะฮะน่าจะเก็บไว้ใน หีบ เส้นซุ้ม ด้านบนสุดนะฮะพระเกศพาดซุ้มออกไป ในเส้นซุ้มเราก็เห็นมวลสารซ่อนอยู่ พระพักนะฮะเห็นรอยแตกเก่าเห็นเส้นลัก เห็นจุดดำจุดแดงเห็น ผงพระพุทธคุณผงสมเด็จ เรามาดูภาพเคลื่อนไหวสดๆจากกล้องกระขยายสูงกันนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้มตรงนี้เป็นเส้นพระเกศนะครับ ซึ่งพาดซุ้มออกไป พื้นผิวนะฮะเป็นผลึกงดงามนะฮะมีมวลสารซ่อนอยู่ เนื้อพระสมเด็จถ้าพระสมเด็จแท้นะฮะพื้นผิวเนื้อหาจะมีน้ำมีนวลมีชีวิตชีวาไม่กระด้างตานะครับ อันนี้เป็นจุด ที่เราต้องจำไว้เลยนะฮะเพราะว่าไปเจอพระที่ดูแล้วเหมือนปูนพลาสเตอร์ กระด้างกระด้างนะฮะให้วางไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งหยิบมาพิจารณานะครับ เพราะว่ายิ่งดูนานๆนะฮะจะเกิดอุปทานจะเกิดความคิดปรุงแต่งว่าเนื้อพระที่เราเคยเห็นว่ากระด้างกระด้างจะเป็นเนื้อพระที่มีความหนึบนุ่มนะครับ การเห็นครั้งแรกนะฮะ เป็นการเห็นที่ยังไม่มีการปรุงแต่ง เพราะนั้นยึด เอาการมองเห็นครั้งแรกเป็นเกณฑ์นะครับ ส่วน เรื่องกล้องส่องพระนะฮะแนะนำไว้เลยว่าให้ไปหาซื้อกล้องไฟวงแหวนนะครับ ตาม Shopee Lazada นะครับ ครั้งล่าสุด ซึ่งเพิ่งไปดูมานะฮะมีทั้ง สิบ เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ็กซ์ แล้วก็ สามสิบ เอ็กซ์ นะฮะ แนะนำให้ใช้ สิบ เอ็กซ์ หรือ ยี่สิบ เอ็กซ์ ก็พอนะครับเพราะว่า มุมของภาพได้กว้างกว่านะครับ เพราะว่าถ้า สามสิบ เอ็กซ์ จะเจาะแคบไปนะฮะ จะมองไม่เห็น รายละเอียดต่างๆนะครับ เหมือนเราใช้กล้องกำลังขยายสูงตั้งโต๊ะแบบนี้แล้วซูมโฟกัสเฉพาะจุดนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เนื้อพระองค์นี้ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ธรรมชาติปรากฏให้เห็นทั่วทั้งเนื้อพระนะฮะ ที่เราเห็นลักษณะแบบนี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เนื้อพระถึงเกิดเป็นผลึกงดงามเหมือนหินอ่อนนะครับ เรามาซูมดูพื้นคูหานะฮะ ว่าจะเจออะไรบ้าง ปรากฏว่าเจอพวกมวลสารนะฮะ จุดดำจุดแดง นะครับ องค์นี้มวลสารค่อนข้างจะละเอียดนะครับ เจอเศษลักเก่านะฮะ อย่างจุดนี้นะฮะ มีปูนงอกขึ้นมาทับลักทำให้เราเห็นลักฝังอยู่ข้างในเนื้อพระ จุดสีเงินแวววาว เรายังไม่เจอเม็ดทองคำนะฮะ ถ้าเจอเม็ดทองคำด้วยก็ถือว่าโอเคสุดยอดนะครับ มวลสารต่างๆนะฮะล้วนแต่มี อิทธิฤทธิ์ล้วนแต่มีคุณวิเศษต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกสรดอกไม้ร้อยแปดฟ้านร้อยแปด ก็โดดเด่นในเรื่องต่างๆนะฮะ งดงามมากนะครับ เรามาดูด้านหลังนะฮะเพื่อที่จะ หยดน้ำยาเช็คอิควันไซต์ ซึ่งเป็นการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ลักที่ยังหลุดไม่หมดนะฮะ เม็ดแดง จุดแดงจุดดำ ลักษณะของหินมงคลนะฮะ เป็นสีเทานวลงดงาม เรามาหยดน้ำยาเช็คอายุตรงมุมเดิมนะครับ หยดไปแล้วนะฮะน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลม ไม่กระจายหายไป ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมานะครับ เนื่องจากสีขาวของเนื้อพระ ก็ทำให้เห็นฟองอากาศไม่ค่อยจะชัดเจนนักแต่ก็ยังเห็น ก็ถือว่าโอเคนะฮะบ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค เมื่อเราหยดน้ำยาเช็คอายุพันไซ แล้วก็เห็นผลแล้วก็ต้องเช็ดนะฮะ หินสีเทานะครับปรากฏอยู่ในเนื้อพระ ตอนนี้เรายังอยู่ในด้านหลังขององค์พระอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ กลับมาดูด้านหน้าอีกครั้งนะฮะ เส้นซุ้มนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ปรากฏให้เห็น มวลสารต่างๆก็ฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับ เม็ดนี้ก็เป็นเม็ดหินสีเทานะฮะเป็นหินมงคล ประกันมีข้างเดียว ซอกแขนลึกนะฮะ เมื่อเราขยับเลนขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ในส่วนที่ต่ำในส่วนที่ลาดเอียง องค์นี้เส้นสังกติคมชัดนะเห็นหนานะฮะตรงนี้นะครับ เส้นนี้นะครับ เศษว่านยังที่ฝังติดอยู่ในเนื้อพระ เส้นสายสมบูรณ์ ไม่มีแหว่งไม่มีขาด กดพิมพ์ได้ลึกนะฮะ เป็นพระที่คัดเก็บไว้ การเล่นหาพระสมเด็จนะฮะ เมื่อเราดูความเก่าเป็น ดูมวลสารเป็นดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็น ดูความแท้เป็น อันดับต่อไปก็ต้องมาสะสมพระที่มีความงดงาม นะครับ เพราะว่าพระที่มีความงดงามนะฮะ ทั้งเรื่องของ พุทธศิลป์ ก็โดดเด่นนะฮะ แล้วก็เรื่องของ มูลค่าก็สูงกว่าพระที่ไม่สวยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ